พร้อมยัง
ทันครับนี่
อ่ะเร็ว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 เดี๋ยวไม่ทัน
การเพาะอะไรนะครับ
การเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ปกติแล้ว ที่อื่นเขาก็เขาจะเก็บสูตรไว้เขาจะไม่บอกเรานะครับ ว่าเขาจะบอกแบบคร่าวๆว่าเพาะยังไงวิธีการยังไงนะครับเดี๋ยวครูจะบอกวิธีผสมดินด้วยเพราะนั้น
มาปากกาพวกมา
นักเรียนสามารถนำความรู้นี้ไปบอกกล่าวญาติโยมได้นะครับ จะได้มีความรู้นะครับ แล้วก็จะได้ไปขาย เพราะว่าถาดหนึ่งนะครับถาดนี้ถาดเดียวเนี่ยเราจะได้ตังค์ถึงสองร้อยบาทนะเราใช้แค่เมล็ดพันธุ์แค่ขีดเดียว นะครับขีดเดียวเนี่ยหนึ่งกิโลเนี่ยนะครับหนึ่งกิโลมีกี่ขีด
ร้อย ร้อย
ร้อยขีด
หนึ่งกิโลมี
ฮะ
หนึ่งกิโลมีพัน
หนึ่งกิโลมีกี่ขีด
พันขีด
เอาพันขีดเลยเลย
เอ้ยร้อยขีดสิบขีด
ร้อยขีดครับ
ไม่ใช่
สิบขีดอ่ะ
สิบขีดใช่เนี่ยสิบขีด เพราะฉะนั้นถ้าสิบขีดเราได้ขีดละสองขีดอ่าสองร้อยบาทเราจะได้เป็นเงินเท่าไหร่
พันหนึ่งครับ
หนึ่งพัน
ฮะ
พัน
แป๊บ
ขีดขีดเท่าไหร่นะครับขีดละสองร้อยบาท
สองพันครับ
ขีดขีดขีดละร้อย
ขีดละสองร้อยบาท
สองพันครับ
ได้สองพันบาท
ได้สองพันบาทเราซื้อนี้มาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราได้กำไรถึง
สองพัน
อ่าเราได้เราทำเงินได้ถึง สองพัน บาทเพราะฉะนั้นขีดหนึ่งเนี่ยเราจะได้นะครับขายที่ตลาดนะขีดละยี่สิบบาทนะครับที่เราขายตามตลาดทั่วไปอ่ะ นะครับเพราะว่าคนที่ทำการเพาะต้นอ่อนขายต้นอ่อนทานตะวันนะค่อนข้างจะมีน้อยแต่ที่มีน้อยเพราะว่าไง
แพง
มันต้องดูแลกระบวนการดูแลต้องรดน้ำเช้าเย็นแล้วก็ เวลาตัดเวลาอะไรมันมันมันยากนะครับเพราะฉะนั้นคนไม่ไม่ค่อยนิยมกันนะครับแต่ถ้าเราทำได้เนี่ยเราเงินอยู่ในกระเป๋าแน่นอนอ่ะนะครับเรามาดูนะครับวิธีเพาะต้นอ่อนทานตะวันครูเพาะมาสิบกว่าปีแล้วนะครับขายเป็นเงินได้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับอ่ะนะครับ อุปกรณ์ อ่ะเขียนคำว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง นะครับ อ่ะ นะครับอุปกรณ์หนึ่ง อ่าเมล็ดทานตะวันงอก นะเมล็ดพันธุ์เมล็ดทานตะวันงอกนะครับ คือเมล็ดพันธุ์ทานตะวันเมล็ดทานตะวันนั้นมันจะมีสองพันธุ์คือพันธุ์อะไรพันธุ์เพาะต้นอ่อนกับพันธุ์เอาไปปลูกทำอะไรครับ
จริง
ปลูกประดับ ใช่ไหม
ครับ
อ่าปลูกประดับดอกใหญ่ๆที่เราก็ปลูกขายกันนะตามเวลาถึงเทศกาลหน้าหนึ่งหน้าหนาวใช่ไหมไปเที่ยวทุ่งทานตะวันนะนะครับอันนั้นเรามาเพาะเมล็ดไม่ได้แต่ว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่เขาปลูกนะครับดอกไม่ใหญ่มากแต่ว่าเอาเมล็ดนั้นมาทำพันธุ์ได้เพื่อเอามาทำเป็นต้นอ่อนทานตะวันนะครับหนึ่งนะครับ พันธุ์ต้นอ่อนทานตะวันนะครับ อ้าวครูบอกจำนวนแล้วกันสมมุติว่าเราทำถาดเดียวนะครับถาดหนึ่งนะครับเราใช้เมล็ดทานตะวันงอกหนึ่งขีดอ้าวเขียนว่าหนึ่งขีด นะครับหนึ่งนะครับทานตะวันงอกหนึ่งขีดจะไม่ดีนะครับเดี๋ยวครูจะทดสอบนะชั่วโมงต่อไปนักเรียนต้องมาทำเอง นะครับตอนที่ครูสอบกลางภาคอ่ะครูจะให้นักเรียนมาทำนะครับห้าห้ารูปต่อหนึ่งกลุ่มนะครับมาทำสองขุยมะพร้าว นะครับขุยมะพร้าว เนี่ยขุยมะพร้าวขุยมะพร้าว
อะไรครับ
นะละเอียด
คุยคุย
นะขุยมะพร้าวมีสองอย่างคือขุยมะพร้าว
ปุ๋ยใช่ไหมครับปุ๋ย
ขุยขอไข่สะอุยอยักษ์ นะขุยมะพร้าวเห็นไหมครับมันจะมีสองอย่างตลาดนะ
คุย
อ่ามะพร้าวสับมะพร้าวสับคือเอากาบมะพร้าวมาสับอันนั้นใช้ไม่ได้เราจะใช้ขุยมะพร้าวลักษณะอย่างนี้นะครับ หนึ่งส่วนอ่าหนึ่งส่วน
ปุ๋ยมะพร้าวสับ
ใช่หนึ่งส่วน นะครับ ขุยมะพร้าวนะครับไม่ใช่ขุยมะพร้าวสับขุยมะพร้าวเฉยๆขุยมะพร้าวละเอียด อย่าใส่คำว่าสับ ถ้าสับมันเป็นเปลือกมะพร้าวนะครับเวลาเขาสับเป็นชิ้นๆน่ะชิ้นละสองเซนสามเซนสี่เซนน่ะอันนี้เขาใช้ขุยมะพร้าวใช่ไหมขุยมะพร้าวละเอียดนะครับหนึ่งส่วน นะครับอ้าวต่อไป หลังจากนั้นก็เป็น แกบดำ อ่าแกบดำ หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนแกบดำหนึ่งส่วน อ่าแกบดำนั้น นะครับ
แกบคือเป็น
ก่อนใช่แกบดำเนี่ยแกบดำที่เขาถ้า
แกบแกบ
แกบดำอะไรนะครับ
เป็น แกบดำที่เขาเผาอ่ะเขาเผาแล้วจะเป็นแกบดำเห็นไหม
เผา พอเขาเผาแกบ
แกบดำหนึ่งส่วน
ใช่เรียกแกบดำอ่ะตามโรงสีอ่ะแต่ถ้าเราเผาฟืนเนี่ยมันจะเป็นอ่ะขี้เถ้าแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็แบบโรงสีอ่ะจะเป็นแกบดำไปซื้อมา
ที่ทำถาด ทำ ทำถาด
แกบดำก่อนนำมาใช้เนื่องจากว่าแกบดำนั้นมีฤทธิ์เป็น กรดหรือด่าง
ด่าง
ด่าง
กรดหรือด่าง
ด่าง
ด่างเพราะนั้นถ้าเราซื้อแกบดำมาใหม่ๆเรามาเพาะเลยงอกไหม
ไม่
ไม่งอกเพราะมันเป็นความด่างเพราะนั้นเราจะต้อง นำมาเอาน้ำลดลาดนะครับให้ ด่างนั้นเจือจางถ้าเอามาอย่างนี้เลยเค็มนะครับไม่งอกเลยนะครับความเป็นด่างเพราะนั้นเราต้อง รดน้ำให้ผ่านไปประมาณสักใส่เข่งหรือใส่ ใส่กระถางไว้ได้ครูใส่กระถางเอาไว้แล้วก็รดน้ำสักสองครั้งสามครั้งนะครับเพราะนั้นความเป็นด่างก็จะหายไปก็เหลือความเป็นกลางถึงจะนำมาใช้ได้ตะกี้บอกยังเก็บดำหนึ่ง
ส่วนส่วน
ส่วนนะครับอ่าต่อไปนะครับสูตรเด็ด อันนี้นะครับ ถ้าเป็น ครูจะใช้แบบอินทรีย์นะครับครูก็จะใช้มูลสัตว์ที่ดีที่สุดนะครับ มูลอื่นไม่ได้ขี้งัวขี้ไก่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเกิดเชื้อรานะครับก็จะเกิดรากเน่าโคนเน่าครับ ต้นกล้าเพราะฉะนั้นครูจะใช้มูลค้างคาว มูลค้างคาว อ่ามูลค้างคาวขี้ค้างคาวแหละนะครับพูดเป็นบ้านๆเนี่ยขี้ค้างคาว นะครับ
ขี่อีเกีย
ก็ประมาณหนึ่งกำมือ นะครับประมาณหนึ่งกำมือ นะประมาณหนึ่งกำมือเพราะว่าครูครูของครูนั้นครูจะชั่งขนาดนี้ประมาณหนึ่งกิโลนะนะครับประมาณหนึ่งกิโลอ้าวต่อไป ถาดเพาะหนึ่งใบนะครับถาดเพาะหนึ่งใบ ถาดนี้เราไปซื้อได้ตามร้านเกษตรทราบไหมใบเท่าไหร่ ยี่สิบบาทโอ้ยคุ้มใช้
ส่งไม่ได้
นะครับใช้ไปเถอะยันผุพังเน่าเปื่อยสิบสิบปีถาดเพาะ
ครับ
นะครับ นะครับถาดเพาะนะครับอ้าวต่อไปนะครับเราได้อุปกรณ์ครบแล้วนะครับ อ่าต่อไป วิธีการทำนะครับขึ้นว่าวิธีการทำ นี่ครับวิธีการทำนะครับ อ้าวอันดับแรกวิธีการนะหนึ่งนะครับวิธีการทำ อ้าวนะครับวิธีการทำ นะครับ อ้าวนำแกบดำลงไปก่อนหนึ่งส่วนนะครูจะใช้ส่วนประมาณนี้นะครับหนึ่งส่วนถ้าเป็นนินทำเยอะนะครับ ก็เอาหนึ่งปี๊บเอาปี๊บมาก็ได้หนึ่งปี๊บหรือว่าหนึ่งกระสอบถ้าทำเยอะนะครับถ้าทำน้อยๆก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งส่วนเทไป อ่าต่อไปสองขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะครับขุยมะพร้าว นะตักมันนะครับเท่ากันให้จำนวนเท่ากัน อ่านะครับ ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวนั้นนักเรียนต้องร่อนก่อนเพราะว่ามันจะมีใยนะครับเพราะนั้น อ่ามันจะมีอ่าเส้นใยเนี่ยใยมะพร้าวเพราะนั้นเวลาอัตราการงอกนะครับก็จะไม่ดีถ้ามีใยพวกนี้อยู่เพราะนั้นเราต้องหาตะกร้ามา หรือตะแกรงมามาร่อนก่อนนะครับให้เอาเฉพาะ ขุยมะพร้าวที่ละเอียดจริงๆนะครับครูจะทำการร่อนหนึ่งส่วนนะครับ ปกติแล้วหาภาชนะใหญ่ๆนี้กว่าก็ได้นะครับเดี๋ยวครูผสมมาในนู่นแล้ว อ่าร่อนนะครับแล้วก็เขย่า อ่าเราจะไม่เอาใยมันนะครับเราจะเอาขุยมะพร้าวละเอียดจริงๆ นะครับ อ่าพอร่อนเสร็จแล้วสุดท้ายมันจะเหลืออะไรครับเห็นไหม ใยมะพร้าวอันนี้เราเอาไหมไม่เอาเอาไปทำอะไร ทิ้งอย่างไรเอาไปทำอะไรได้
เอา
อ่าเอาไปหมกไว้ตามโคน ต้นไม้โคนกระถางให้มันเกิดความชื้นได้นะครับแต่ครูจะเก็บไว้ทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับครูจะใส่ไว้ในนี้เอาได้แล้ว นะครับ ต่อไปวัสดุที่สามคืออะไร มูลค้างคาวนะครับ เก็บดำใส่แล้ว นะครับมูลค้างคาว มูลค้างคาวเท่าไหร่ครับ หนึ่งกำมือพอหรือว่าถ้าไม่เห็นไม่แล้วก็ถ้าตัวไม่ถูกก็เอาหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เอาช้อนโต๊ะกินข้าวมานะครับช้อนโต๊ะประมาณนี้แหละนะครับอ่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับอย่างเนี้ยที่ใส่ แต่ว่าครูทำมาหลายครั้งแล้วครูชำนาญแล้วว่าหนึ่งช้อนโต๊ะขนาดไหนนะครับประมาณนี้นะครับเอาโรยให้ทั่วนะครับโรยให้ทั่ว ต่อไปทำการคลุกเคล้าวัสดุให้เข้ากัน นะครับถ้าไม่เข้ากันแล้วเนี่ยนะครับ อ่ามันจะ ไม่เจริญเติบโตเพราะฉะนั้นเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้ามูลค้างคาวไม่ถึงตรงนั้นตรงนั้นก็จะ ไม่งามนะครับอ่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จนะครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าครูจะเพาะแล้วถาดหนึ่งใบ นะครับถาดหนึ่งใบนะครับ อ่านี่ถาดหนึ่งใบนะครับครูก็จะเอาดินที่ครูผสมแล้วเหมือนกันครับอย่างนี้ อ่าตักใส่ไปจอดเองนะ นะครับ อ่าตักใส่ไป อ่าต่อไปเกลี่ยให้เรียบ นะครับเกลี่ยเรียบเกลี่ยด้วยมือก่อนก็ได้ครับ เราทำบนโต๊ะนี้ไม่เป็นไรถ้าหกเลยเราก็นำมาใส่ได้นะครับเกลี่ยเรียบนะครับ อ่า นะครับเกลี่ยเรียบแล้วนำวัสดุไม้บรรทัดหรืออะไรก็ได้นะครับที่เราหาหาได้ไม้ผึ่งไม้ไผ่มันเรียบๆหน่อยปาดนะครับปาดให้มันเท่ากัน นะครับปาดนะครับ ปาดเห็นไหมอ่ากลับมา อ่าปาดนะครับสังเกตดูว่าตรงไหนมันยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่อาจจะเป็นเกิดจาก อ่าเม็ดดินนะครับเราก็เอามาซ่อมใหม่นะครับให้เท่ากัน อ่าเพราะว่าถ้าไม่เท่ากันเนี่ยอันไหนอยู่ลึกนะครับก็จะงอกช้านะครับอ่าเรามามันจะมีร่องใหญ่ร่องเล็กที่เกิดจาก อ่าก้อนของ แกลบดำนะครับอ่าแล้วก็ปาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างนี้ได้ครับเรียบอึ๊บอันนี้นะ อ่าปาดเรียบ รู้ไหมไม้นี้ครูได้มาจากอะไร
ตู้เย็น
ตู้เย็นนะครับตู้เย็นที่มันเสียแล้วนะครับมันนำมาใช้นะครับอ้าวหลังจากนั้น
แค่
เอาวิธีการเตรียมเมล็ดนะครับอ่าเมล็ดนั้นเราจะต้อง ชั่งให้ได้เท่าไหร่
หนึ่งขีด
หนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีดเห็นไหมเมล็ดครูเนี่ยมันงอกแล้ว เห็นไหมมันงอกแล้วเห็นไหม เห็นไหมงอกแล้วทำไมมันงอก
เอาไปแช่น้ำ
ถูกต้องนะครับครูจะแช่น้ำทิ้งเอาไว้ประมาณ
แช่น้ำ ทำไมมันยังไม่งอก
หกชั่วโมงแช่น้ำหกชั่วโมง
ทำไมมันงอกง่ายนะ
หลังจากนั้นพอหกชั่วโมงแล้วนะครับครูก็จะเอาผ้านะครับอ่าลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ เอาผ้ามาเอาผ้าแดงๆต้องเป็นผ้าที่ถ้าเราไม่เกลี่ยให้มันหมาดๆครูก็จะเกลี่ย แล้วก็ตากลมทิ้งเอาไว้ยี่สิบนาทีทำไมต้องเกลี่ยแล้วก็ตากลมไว้ยี่สิบนาทีเพราะว่า
ให้มันแห้งครับ
ให้มันแห้งแห้งมากไหม
ไม่ครับ
ไม่ต้องมากถ้าไม่เกลี่ยอย่างนี้ไม่ตากลมมายี่สิบนาทีถ้าเราไป ไปไปไปอะไรก็เรียกไป ไปช้ำเอาไว้ให้มันเกิดกระตุ้นให้เกิดได้มันจะเป็นอะไรมันจะเน่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปยี่สิบนาทีครูก็จะห่อ
เน่าครับ
ห่อใหม่นะครับ อ่าอาจจะเปื้อนหน่อยนะครับอันนี้นี่สาธิตนะครับปกติแล้วมันจะสะอาดอ่านะครับ อ่าเสร็จแล้วครูก็จะ เอายางวงรัดเอาไว้ อ่ายางวงรัดเอาไว้แล้วก็จะไปบ่มในถุงนะครับใส่ถุงมาอย่างนี้แหละ อ่าถุงมาอย่างนี้นะครับอีกเท่าไหร่
อีกหนึ่งชั่วโมง
ประมาณสิบสองชั่วโมงก็ได้แล้ว นะครับเมื่อคืนครูบ่มใส่เนี่ยแต่เมื่อเช้าเนี่ยเนี่ยครูมาเทใส่แล้วเห็นไหมรากกับต้นออกเต็มเลยแค่สิบสองชั่วโมง ถ้าเราไม่บ่ม เอาเม็ดมาหว่านเลยได้ไหม
ไม่ครับ
ได้ไหม
ไม่
ได้ แต่ว่าทำไม
มันเลยเกิดไม่ดี
อัตราการอัตราการเก็บมันจะช้าลงในถาดนี้คุณจะใช้เวลาเพียงแค่ห้าวันคุณตัดขายได้แล้วนะครับแต่ถ้าเรา เอาเมล็ดที่เรายังไม่บ่มเนี่ยบวกไปอีกสามวัน แปดวันกว่าจะเก็บได้อ้าวนะครับขั้นตอนหลังจากที่เราได้เมล็ดแล้วอ้าวพอเช้าขึ้นมา เราเก็บเมล็ดมานะครับที่เราบ่มเอาไว้นะครับ
เช้าแล้ว
อ่าปกติครูจะทำศาสตร์นะครับวันนี้ครูสาธิตนะครับ
เนมไม่ได้นอนแล้ว เนมยังไม่ได้นอนนะ
อ่าสมมุติว่าเช้าแล้วเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วนะครับ เทคนิคสำคัญคือวิธีการโรยนะครับโรยอย่างไรนะครับหัวใจหลักเลยนะครับ เทคนิคก็คือโรยอย่าให้เมล็ดทับกัน นะครับแต่ว่า เป็นไปได้ไหมแม้กระทั่งครูทำมาสิบปีแล้วที่ว่าเซียนแล้วมันก็ยังมีทับกันแต่ว่าให้ทับกันน้อยที่สุดอันดับแรกวิธีการโรยเราโรยตรงไหนก่อน
กลาง
ช่วงไหนที่โรยยากที่สุด
ขอบครับ
ถูกต้องขอบเพราะนั้นเราต้องโรยขอบก่อนใช่ไหมนะครับอ่าโรยขอบนักเรียนเอา ไม้บรรทัดกั้นอันนี้ก็ได้นะครับแล้วก็โรย นะครับโรยขอบก่อนนะครับมันจะยากที่สุดนะครับโดยให้ทับกัน แต่ครูนั้นมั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 นไม่ไม่ค่อยชอบเอาเอามือดีกว่ามันสัมผัสง่ายนะครับครูจะมือกั้นนะครับครูจะมืออย่างนี้ไวนะครับมันจะไวกว่า นะครับมันจะไม่ทับกันอ้าวขอบนี้เสร็จแล้วนะครับ
จิ้มไม่ได้เหรอ
อ่าก็มาขอบนี้ นะครับโรยใยทับกันนะครับ อ่านำมาขอบนี้ เพราะฉะนั้นขอบที่สิ่งที่ โรยยากที่สุดคือขอบนะครับโรยไปด้วยก็ลากมือไปด้วย จุดมาร์กตำแหน่งนะครับเดี๋ยวครูจะให้มาดูสามวันสี่วันนะครับอ่าตรงนี้นั้นไปหน่อยนะครับอ่าต่อไปโรยตรงไหนครับ
กลาง
โรยตรงกลางนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับพยายามอย่าให้ทับกันโรยบางๆไปก่อนเหลือเหลือแล้วทำยังไงต่อถ้าเมล็ดมันเหลือกลับมาโรย ซ้ำนะครับอ่าโรยไปก่อน นะครับอ่าเดี๋ยวกลับมาโรยซ้ำได้เรารู้นี่ครับว่าตรงไหนมันบาง อ่าหนึ่งขีดจะได้หนึ่งกิโลถ้าตรงไหนตรงไหนแน่นเกินไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับถ้าตรงไหนแน่นเกินไปหนึ่ง การเกิดการแย่งแสงสองเกิดการแย่งอาหารสามจะทำให้บริเวณนั้นนะครับเกิดการเน่าได้นะครับเพราะฉะนั้นอ่านี่ครูจะ เมล็ดครูเหลือแล้วนะครับครูก็เห็นไหมเหลืออีกประมาณนะครับก็จะโรยทับที่บางๆนะครับ
ได้อีก
อ่าเดี๋ยวครูจะให้มาดูผลผลิตนะครับก่อนตัด เดี๋ยวจะให้นักเรียนมาตัด อ่าเดี๋ยวจะมาโรยนะครับเดี๋ยวครูจะทำให้หนึ่งถาดให้พี่เนมมาโรย ใครโรยก่อนได้เปรียบใครโรยสุดท้ายโรยตามเลขที่ ใครโรยสุดท้ายถ้าโรยทับกันปั๊บจะโดนตัดคะแนนทันที อ่าสบายแล้วใครอยู่ท้ายๆก็ลำบากหน่อยว่าคนแรกๆนี่โรยได้สามเต็มแน่นอน อ่าอย่างนี้นะครับสังเกตได้ว่าอ่ามันจะไม่ทับกัน อ่าเสร็จแล้วสุดท้ายทำยังไง นำวัสดุเพาะกบนะครับอย่ากบไม่หนามากกบบางๆนะครับ ไม่กบบางๆนะครับ อ่ากบบางๆไม่หนามาก ถ้าไม่กบเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ได้ไม่กบเลยก็ได้แต่ว่า ความชื้นมันก็จะ น้อยลงนะครับอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้ใส่ไปเลยเพราะว่าเราได้ตั้งถาดสองร้อยบาท นะครับ อย่าพยายามใส่เคมีนะครับ อ่าเช่นปุ๋ยยูรุงยูเรียนี่นะครับอย่าไปใส่นะครับ อ่าเราทำอินทรีย์นะครับ อ้าวหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ นะครับอ่าถาดอีกใบหนึ่งหมายความว่าพี่เนนทำถาดเดียวแต่พี่เนนต้องซื้อถาดกี่ใบสองใบนะครับอ่าเอาถาดมาทับด้านบน ครับให้มุมปากให้มุมเสมอกัน นี่มันเสมอกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็กด นะครับกดนะครับ อ่าพอกดแล้วยกขึ้นนะมันจะเป็นลูกนะครับ อ่าที่ครูทำอย่างนี้เพราะว่าเวลาให้น้ำ นะครับมันจะให้สะดวกนะครับน้ำจะเข้าถึงซอกทุกซอกทุกซอยนะครับของถาด เห็นไหมอ่านี่นะครับ ต้องเฉลยแล้วนะครับเหตุที่ครูทำอย่างนี้เพราะว่าครูจะให้อัตราการงอกของทุกเมล็ดโตเท่ากันก็หมายความว่าเมล็ดบางบางเมล็ดนั้นความชื้นมันได้มันก็จะโตก่อนเสร็จแล้วเมล็ดที่ยังไม่งอกก็ยังอยู่เพราะนั้นเมล็ดที่โตพอมาโดนถาดทับเอาไว้มันเป็นไงครับ มันก็จะหลบเอาไว้ใช่ไหมแต่ส่วนที่ยังไม่งอกก็ขึ้นมานะครับเพราะนั้นเราจะใช้ระยะเวลากี่วันประมาณ สามวันสามวันเท่านั้นถ้าเราแช่เมล็ดแล้วใช้ประมาณเวลาสามวัน
ครับหลังจากที่ เราโรย เมล็ดทานตะวันให้เต็มถาดแล้วนะครับ เราก็นำถาดมา เรียง ต่อกันอย่างนี้ครับ ประมาณหกถาดครับคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถาดที่เจ็ดนี้เอาไว้ทับนะครับทับถาดที่หกแล้วก็วาง อิฐทับสามก้อนนี้ครับ อีกสามวัน เม็ดทานตะวันจะงอก ดันถาดที่เจ็ดนี้ขึ้นครับ พร้อมกับก้อนอิฐนี่ครับถ้าเราไม่มาเอาอิฐออกครับ อิฐนี้ก็จะคว่ำเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้ วันที่สองครับปลูกวันจันทร์วันนี้วันอังคารครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ ถ้าเราไม่มาเอาอิฐออกครับจะดันอิฐล้มเลยนะครับ เดี๋ยวมาตามชมกันครับ ถั่วงอกห้าวันเก็บขายได้เลยนะครับ
แต่แป๊บแล้วกระเด็นนั่นหมด
ครับนี่ครบสามวันแล้วเราก็มาเปิด ถ้าไม่เปิดเอาอิฐออกมันจะล้มนะครับนี่ครับดูครับ เมื่อเราเอาอิฐออกเปิดแล้วเราต้องรดน้ำนะครับ เช้าเย็นนะครับ วันละสองครั้งเพราะเขาจะโตไวมากครับนี่ครับ ดูการรดก็ใช้ถังนี่ครับ งอฝอยครับรด อีกกี่วันนะครับอาจารย์เก็บได้ครับ
นี่ก็ได้สัก สามวัน
อ๋ออีกสามวันครับ
อีกสามวัน
ดูครับต้นอวบมากเลย นี่ครับรดแบบนี้ครับ
รถไล่ให้วัสดุเพาะลงไปข้างล่างด้วยนะ มันจะดันขึ้นมา หยดน้ำ
นี่ครับรดแบบนี้นะครับ พรุ่งนี้เย็นเก็บได้นะครับอาจารย์
เก็บได้แล้วพรุ่งนี้เย็นก็ได้แล้วโอ้ไหว
นี่ครับแค่สามวันนะครับ
คำนวณเข้าวันที่สี่นะห้าหก ขั้นเต็มที่ก็ประมาณหกวัน
เต็มที่ไม่ให้เกินหกวันนะครับ
โอ้ไว้
นี่ครับเข้าวันที่สี่แล้วนะครับ
เออก็วันที่สี่ ก็เราพอสามโมงเลยสามโมงเย็น
วันที่สี่สูงประมาณ
ครบห้าก็บ่ายสามโมงเลย
นี่ครับ เกือบนี่ครับสูงเท่ากับนิ้วมือนะครับ นิ้วมือใหญ่ๆวันที่ห้าตัดได้นะครับพรุ่งนี้
ดูละ
หรือว่าวันนี้เย็นก็จะตัดได้ ต้นอวบมากครับ นี่ครับ การเพาะ ต้นทานตะวันอ่อนนะครับ ก็ถือว่า เป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้กำลังนิยมครับ นี่ครับ ขายได้ถาดละสองร้อยนะครับ เอฟ ซี ครับ ถาดนี้ ตัดจะได้หนึ่งกิโลนะครับ ตอนนี้ขายขีดละยี่สิบบาทนะครับ ถาดนี้ก็สิบขีดก็สองร้อยบาทครับ นี่ครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ การเพาะเมล็ดทานตะวัน ต้นอ่อนนะครับเมล็ดทานตะวันงอกครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จ มีแต่ความสุขในการทำเกษตรนะครับ สวัสดีครับ